กลีบเฟื่องฟ้าขจร กลีบเฟื่องฟ้าขจรจะนำกลีบขจรซ่อนไว้ในกลีบเฟื่องฟ้า จึงเรียกกลีบนี้ว่ากลีบเฟื่องฟ้าขจรค่ะ วิธีการพับกลีบเฟื่องฟ้าขจร เราจะพับกลีบเฟื่องฟ้าในขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ การพับกลีบเฟื่องฟ้าขั้นตอนที่ 1 ก็คือ การพับริมซ้าย เลยเส้นตั้งฉากมาทางขวาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พับริมขวาไขว้ทับริมซ้าย มุมทับเท่ากันค่ะ รักษายอดให้แหลมด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราแม็กพักวางไว้ก่อนค่ะ ต่อจากนั้นเรามาเริ่มพับกลีบขจรกันค่ะ เมื่อเราพับกลีบขจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนำกลีบขจรไปวางตรงกลางของกลีบเฟื่องฟ้า เพื่อที่จะพับขั้นตอนที่ 2 ของกลีบเฟื่องฟ้าค่ะ เราพับริมซ้ายของกลีบเฟื่องฟ้าไขว้มาทางขวา แล้วเราก็พับริมขวาไขว้ไปทางซ้าย รักษาแนวโค้งด้วยนะคะ เมื่อเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้กลีบเฟื่องฟ้าขจรที่สวยงามมากค่ะ